ณดินแดนทะเลทราย
แผ่นดินไหวนี่นา
เดี๋ยวก่อนออกจากที่นี่กันดีกว่าพี่ฝน
เราจะออกไปทางไหนอะ
อ้าวหยุดแล้วอ่ะ
ฮะอะเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้นี้เกิดแผ่นดินไหวเฉยเลยอะ
นั่นนะสิฉันว่าเราต้องออกจากที่นี่เร็วๆแล้วแหละ
เดี๋ยวก่อน แย่แล้วปากทางเข้าที่เราเข้ามาเมื่อกี้นี้มีก้อนหินถล่มลงมา
ทางนี้พี่ฝน
หรือว่า เมื่อกี้ที่เกิดแผ่นดินไหวจะทำให้ปากทางเข้าไม่มีทางออก
มันมีทางออกอื่นนี่ไง
ไหนอะ
เนี่ยประตูเนี่ยเขาปิดไว้อ่ะ
แต่เขาบอกว่าอย่าเข้ามานะ
เราไม่ได้เข้ามาเราจะเข้าไป
เราจะเข้าไปงั้นเหรอ
ถูกต้อง
<laughs> เดี๋ยวก่อนเหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่หางตาเลยอะ
นั่นคุณสกิบิดี้อ่ะ
ไหน
นี่ไง
Skibidi Toilet งั้นเหรอ
พวกนายเข้ามาติดกับของพวกฉันซะแล้วล่ะนะ
อย่าบอกนะว่าที่นี่คือวิหารศักดิ์สิทธิ์ของ Skibidi Toilet เหรอ
พวกเราเข้ามายึดได้พักหนึ่งแล้ว
โอ้ทำยังไงดีประตูทางออกเมื่อกี้นี้ก็ถล่มลงมางั้นเอาเป็นว่าเราจะต้องเข้าไปข้างในเพื่อหาทางออกทางอื่นแล้วล่ะ
พี่ฝนเรามีทางขึ้นข้างบนนี้ตามมาเร็ว
ทางขึ้นตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้นี่ไงมีทางขึ้นจริงๆด้วย
โอ้โหนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนแสดงว่าในนี้จะต้องมีคนเคยผ่านเข้ามาก่อนแน่นอน
ก็สกีบิดี้พวกนั้นไง
แล้ว Skibidi เขาเข้ามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย
เขาเข้ามาตั้งฐานทัพหรือเปล่าเนี่ย
ตั้งฐานทัพงั้นเหรอ
นั่นน่ะดิ
เดี๋ยวก่อน เขาบอกว่าให้เราระวังระวังอะไรอ่ะ
เมื่อกี้พี่เอกเห็นก้อนหินก้อนใหญ่กิ้งนั่นไง
พี่หวนครับพี่เอกครับจอร์จคิดว่านะครับข้างหน้าเนี่ยน่าจะมีกับดักอะไรบางอย่างระวังตัวให้ดีนะครับ
ทางนี้พี่ฝน
ไหนอ่ะ
นี่
อ้าวเป็นชิ้นไปแล้ว
ลงไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวมาใหม่ใจเย็นๆก่อน โอ้นี่ไงก้อนหินก้อนใหญ่จริงๆด้วย
ตอนนี้แหละรีบไปเลย
พวกปิ๊กระวังให้ดีนะข้างหน้ามีกับดัก
พวกเจ้าผ่านไปไม่ได้หรอกพวกเราวางกับดักไว้หมดแล้ว
เห็นไหมเขาบอกแล้วว่ามีกับดักจริงๆด้วย
อย่าไปกลัวพี่ฝนเราต้องรีบผ่านไปให้ได้
Skibidi Toilet ใจร้ายมาขังพวกเราไว้ที่นี่ไม่ได้เด็ดขาด
มาก้อนหินไปแล้ว
ก้อนหินไปแล้วที่ไหนตามมานี่
รีบขึ้นเร็วเข้า
เดี๋ยวระวังข้างหน้ามีกับดักอะไรอีกหรือเปล่า
ยังไม่เห็นนะ
เดี๋ยวก่อนนั่นไงประตูทางออก เขาบอกว่าให้เราดึงคันโยกตรงนี้เราจะสามารถเปิดประตูทางออกนั้นได้นะ
แล้วหนามแหลมข้างล่างอ่ะ
น้ำแหลมๆข้างล่างถ้าเราตกลงไปมีหวังตุยแน่นอน
มันไม่ได้มีแค่ตรงนั้นพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนมีตรงไหนอีกอะ
มีตรงนี้ด้วย
Skibidi Toilet ใจร้ายแอบตามพวกเรามาด้วยเหรอเนี่ย
พวกเราอยู่ทุกที่แล้วเนาะ
เดี๋ยวก่อนพี่เอกระวังให้ดีนะโอ้โห เกือบไป
นี่ต้องกระโดดโอ้โหเกือบ
โอ้โหพี่ฝนเลือดลด
เลือดลดนิดเดียวไม่เป็นไร
โอ้ถ้าเลือดลดบ่อยๆมีหวังเราไม่รอดแน่นอนเลยนะเนี่ย
รีบโยกคันโยกนี้เร็วเข้า
ฮึบฉึบประตูเปิดหรือยังอ่ะ
เปิดแล้วแต่เราต้องไปเปิดเองอีกพี่ฝน
พี่ฝนจะต้องกระโดดข้ามไปก่อนนะครับข้างหน้ามีเส้นทางที่เราสามารถไปได้ด้วยครับ
ระวังนะข้างในอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนประตูเปิดแล้ว
เอ้ยพี่ฝนนี่อะไรเนี่ย
สกีบีดี้งั้นเหรอ
เขาบอกว่าให้เราขึ้นหอคอยนี้ไป
ขึ้นหอคอยแห่งนี้งั้นหมายความว่าข้างบนนั้นจะต้องมีทางออกแน่นอน
ขึ้นทางไหนเนี่ย
นี่ไงทางนี้เร็วเข้า
โอเคเจอแล้ว
เดี๋ยวตามไม่พ้นมานะ
มาแล้วพี่ฝน
ฮึบฉึบ มีบันไดด้วยแห
ไปเลยไปเลย
แล้วสกีบีดี้เขาขึ้นกันไปได้ยังไงเนี่ย
เขาก็กระโดดเอาไง
ฮึบฉึบมาเร็วมาเร็วฝั่งนี้โอ้โห กับดักใบมีด
นั่นอะไรอ่ะ
กับดักใบมีดแต่แบบว่าเขาบอกให้เราไปที่อุโมงค์ตรงนั้นน่ะ
แล้วแกว่งไปแกว่งมาแบบนั้นเนี่ยนะ
ระวังนะถ้าโดนเข้าไปแล้วก็มีหวังตัวขาดแน่นอน
ข้างล่างมีนี่อยู่ด้วยนะลาวาน่ะ
อือหือปุ๊กปิ๊กนายระวังให้ดีนะฮึบฉึบ นึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้ว
ไปต่อเลยพี่ฝน
สกีบีดี้คนนี้ร้ายกาจมากเลยย่ะ
ผ่านมาได้ยังไงกันเนี่ย
ฉันเก่ง
มาเร็วมาเร็ว
ข้างในมีท่ออะไรบางอย่างเหมือนช่องแอร์บ้านเราเลย
ไม่ใช่ช่องแอร์แล้วละมั้ง
น่าจะเป็นช่องระบายอากาศของเขาหรือเปล่า
โอ้โห
กับดักตรงนี้ กว้างมากเลยมีหนามแหลมออกมาตลอดเวลาเลยย่ะ
เขาขึ้นซ้อนกันน่ะ
พี่ฝนโดนกับดักเลือดลดไปแล้วโอ้โห
พี่ฝนต้องกะจังหวะด้วยดิ
เกือบไปเหลือเลือดนิดเดียวเลยนะเนี่ย
พวกนายนี่ทำได้ดีกว่าที่พวกฉันคิดไว้อีกนะ
เร็วเข้าพี่เอกเราจะต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่น่าจะเป็นวิหาร Skibidi Toilet ทะเลทรายแน่นอนเลยนะเนี่ย
รอแป๊บหนึ่งพี่ฝน
เขาบอกว่ายังไงเราก็หนีไม่พ้นงั้นเหรอ
เอ้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ไม่มีทางซะหรอกเพราะเราเก่งมากนะขอบอก
ไม่มีที่ไหนที่พวกเราหนีไม่ได้
ฮึบ ฮึบฉึบนี่ผ่านแล้ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตรงนั้นมีอะไรบางอย่างน่าจะเป็นกับดักหรือเปล่า
อันนี้เป็นดาวกระจายอ่ะ
ฮะไหนอ่ะ ไม่เห็นจะมีโอ้โหนึกว่าจะไม่มีแล้วซะอีก โอ้น่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ
ไปยืนรออะไรอยู่ตรงนั้นนะ
ยืนรอกะจังหวะจะได้กระโดดข้ามไป
ฮะตรงนี้เขาบอกให้กระโดดอ่ะพี่ฝน
กระโดดไปตรงไหนงั้นเหรอ
กระโดดมาแล้วก็จะกระโดดเอียงข้างได้ด้วยนะ
แสดงว่าตรงนั้นจะต้องเป็นฐานสำหรับกระโดดแน่นอน
เดี๋ยวพี่เอกลองดูให้
ฮึบมาแล้ว
<laughs>
โอ้โหอย่างสูงนิดเดียว
โอ้
ไปไหนแล้วนี่อ๋อเราสามารถกระเด้งมาตรงนี้ได้นี่เอง
นี่มาขึ้นทางนี้เร็วเข้าพี่ฝน
ข้างบนมีอะไรหรือเปล่า
ยังไม่เห็นอะไรเลย
ข้างบนไม่มีอันตรายใช่ไหมอ่ะ
ไม่มีไม่มี
นี่เราขึ้นมาอย่างสูงเลยนะเนี่ย
โอ้
คืออะไรอ่ะ
ข้างหน้านี่เป็นกับดักใบมีดลาวา
กับดักใบมีดลาวางั้นเหรอ
โอ้ยเกือบไป
โอ้โห เขากำลังตัดผ่านพวกเราอยู่นะเนี่ย
พี่ฝนกาจังหวะดีๆนะ
ฮึบเฉิบมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
<laughs> อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะข้างหน้ามีกับดักใบมีดอีกแล้วงั้นเหรอ
นี่เป็นข่าวดีสำหรับพวกนายเลยนะ
พี่เอกเป็นไงมั่งอะต่อหน้าต่อตาเลย
เดี๋ยวเพจกลับไปใหม่
ตรงนี้เดี๋ยวนี้ <laughs> กับดักอันนี้จะเยอะไปไหมนี่
นี่ข่าวดีตรงไหนกันเนี่ย
ก็บอกว่าให้เราปีนบันไดขึ้นไปงั้นเหรอ พี่ฝนครับพี่เอกครับข้างหน้านั้นมีคันโยกให้เรากด2 อันด้วยกันนะครับ
คราวนี้เรากระโดดได้เร็วขึ้นแล้วล่ะจอร์จ
ทำไมอ่ะ
ก็คนเมื่อกี้เขาบอกว่าเขามีของให้เราอ่ะ
มีของอะไรงั้นเหรอ
อยู่ข้างล่างพี่ฝน
ไหนอ่ะ
นั่นไง
ฮะอ๋อนี่ไงเราสามารถกระโดดได้สูงจริงๆด้วย
ไปลองใช้ดูกันดีกว่า
แล้วเราได้มายังไงนี่
เขาบอกว่าครบตามเวลาแล้วเขาให้เรามา
Skibidi Toilet ให้เรามางั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โหอย่างนี้เราผ่านด่านนี้ได้สบายสบายเลยอะ
<laughs> โดดทีเดียวถึงเลยอ่ะ
พ่อสุดยอดเลยเรากระโดดข้ามฝั่งไปแบบสบายมาก
แต่ต้องระวังใบมีดตรงนี้นะ
อะไรอะเมื่อกี้นี้น่ะ
อันเมื่อกี้เป็นกำแพง
กำแพงไม้แตกเลยเหรอ
กำแพงไม้มันผุอยู่แล้ว
ฮึบชึบผ่านแล้วเย้ Skibidi เขาบอกว่าเราจะต้องไปอีกไกลเลยนะเนี่ย
มาโยกอันนี้ก่อน
โยกแล้วไปไหนต่อ
กระโดดกลับได้เลยอ่ะ
โอ้สบายสบายอย่างนี้ผ่านฉลุยเลยอะ
นี่เขากลัวเราไม่ผ่านใช่เปล่า
เดี๋ยวก่อนตรงนี้คืออะไรอะ
อะไรก็ไม่รู้ว่าโอ๊ย
เป็นไงอะ
ไหลลงมาเลยเนี่ย
อ้าวพี่ฝนไม่ได้ตั้งใจน่ะ
โอ๊ยตามมาตามมา
วู้ฮู้โอ้โหเป็นทางสไลเดอร์นี่เองขออีกรอบหนึ่งได้หรือเปล่า
ไม่ดีหรอกมั้งพี่ฝน
โอ้อย่างสนุกเลย ไปไหนอ่ะ
ข้างบนระวังมองบนมองบน
ให้มองข้างบนงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ข้างบนเป็นกับดักลาวา
เป็นลาวาแผ่นๆน่ะ
โอ้โห ลาวาเป็นแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
แสดงว่าเขาเป็นชั้นลาวาละมั้ง
โอ้เราจะต้องบินข้ามไปถ้าเราไปโดนลาวาอันนั้นมีหวังตัวเราละลายแน่นอนเลยนะเนี่ย
ตามมาทางนี้เลยพี่ฝน
เกือบไป
เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
Skibidi เขากำลังบอกเราว่าอะไรนี่
นี่ที่นี่แล้วก็เป็นกับดักสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุดเลยนะจะบอกให้
กับดักสุดท้ายโอ้โหดูท่าทางเราจะใช้สปริงอันนี้ไม่ได้แน่นอนพี่ฝนขอกระโดดไปแบบธรรมดาก็แล้วกัน
เอาเลยเอาเลย
มีก้อนหินหล่นลงมา ฮึบ
ระวังนะ
ข้างหน้ามีอีกก้อนหนึ่งด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังพี่ฝน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่ผ่านแล้ว ฮึบ ฮึบฉึบขอใช้สปริงหน่อยก็แล้วกัน
อ้าวแล้วไม่ใช้เพิ่งมาใช้ตรงนี้
<laughs> ไม่ผ่านไงก็เลยจะต้องใช้สปริงตอนสุดท้าย
เฮ้ยนั่นอะไรอะพี่ฝน
นั่น Skibidi Toilet ที่เป็นบอสนี่นา
<laughs> ฉันคือบอส
นายคือบอส Skibidi Toilet งั้นเหรอ
ทางนี้พี่ฝนเร็วเข้า
ไปไหนอ่ะ
นี่ไงอยู่บนนี้แล้ว
อ๋อเราจะต้องสู้กับเขาหรือเปล่า
เราจะต้องสู้กับบอสคนนี้อ่ะ
บอส Skibidi Toilet คนนี้โอ้โหเขาตัวใหญ่มากเลย แล้วเราจะสู้เขายังไงอ่ะ
นี่ไงระวังด้วยโอ้โห
โอ้ <laughs> เรามีอุปกรณ์เสริมเขาปล่อยเลเซอร์ออกมา
เขาไม่ได้ยิงแค่เลเซอร์ธรรมดานี่เขาพ่นเลเซอร์ออกมาจากปากด้วยนะ
ดูท่าทางมันร้อนมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเพกยืนอยู่ตรงนี้แล้วกัน
เขาปล่อยลำแสงอะไรออกมาอีกแล้วนี่
ไม่รู้พี่ฝนระวังตรงพื้นจะมีจุดแดงๆบอกอ่ะ
อ๋อนี่ไงเขาปล่อยลำแสงออกมาตอนที่มีจุดแดงๆข้างล่างทุกคน
ระวังด้วยระวัง
โอ้อย่างนี้ง่ายเลยแบบนี้ฮึบฉึบ
ระวังระวังจะถึงแล้ว
ต้องวิ่งวนไปห้ามหยุดเด็ดขาดไม่งั้นโดนลำแสงไฟอันนี้จัดการโอ้โหมีตวัด
จงอยู่ที่นี่เป็นพวกเราซะดีๆ
ไม่มีทางฉันจะกลับบ้านแล้วฉันจะจัดการนายให้ได้มาก่อความวุ่นวายในทะเลทรายแบบนี้ได้ยังไงกัน
แล้วทำไมไม่มายืนยิงบนไหเหมือนพี่เอกเนี่ย
ฮะบนไหไหนเหรอ
น่ะยืนอยู่ฝั่งนั้น
<laughs> ไปไม่ทันแล้วตอนนี้พี่ฝนกำลังจะจัดการ Skibidi Toilet เรียบร้อยแล้ว
เกือบแล้วใช่เปล่า
ใช่แล้วเนี่ยยืนธรรมดาเลยนี่ตูม
จม
เขาจมไปในลาวาแล้วนะ
เราผ่านแล้วใช่ไหม
เราผ่านแล้วเพราะเราเก่ง
เราเก่งงั้นเราก็ไปกันดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวก่อนตรงนั้นมีอะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะเนี่ย
เหมือนจะมีโอ้ Skibidi เพียบเลย
Skibidi Toilet ที่อยู่ตรงนี้เขากำลังบอกเราว่าอะไรนะ
เหมือนจะเป็นที่ประชุมอะไรบางอย่างพี่ฝน
ที่ประชุมงั้นเหรอ
โอ้ยินดีด้วยสำหรับอิสระภาพของพวกนายล่ะเนาะ
ฮะงั้นหมายความว่าเราสามารถชนะเขาแล้วก็ออกไปจากวิหาร Skibidi Toilet สำเร็จแล้วใช่หรือเปล่า
ตรงนี้มีอะไรอยู่ด้วยอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
มายืนดูดิ
ยืนอะไรอ่ะ
นี่ไงแท่นเนี่ย
ฮึบจึบมาแล้ว
ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่ฝน
โอ้โหเขาบอกเราว่าเราเก่ง
โอ้ยินดีด้วยนะพวกเจ้าเก่งมากที่ชนะ Skibidi ตัวใหญ่หัวหน้าของพวกเราได้อ่ะ
แสดงว่าพวกเราก็ปลอดภัยหนีออกไปจากที่นี่ได้สำเร็จแล้ว
ไปกันดีกว่าพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนแล้วนั่นคืออะไร
อ้าวแล้วเขากลับขึ้นมาใหม่ได้ไงอ่ะเออจริงๆฉันไม่ได้ตุยหรอกนะฉันแค่มาทดสอบพวกนายเท่านั้นเองนะ
ทดสอบความสามารถพวกเรางั้นเหรอ
ใช่แล้วยินดีด้วยนะเก่งมากๆเลยพวกนายสองคนเนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย